อยากฝากชิบะอินุและได้ดอกเบี้ยเยอะๆ ผมแนะนำกระดาน OKX
หนึ่งเรื่องเล่าหนึ่งความมั่งคั่งสำหรับวันนี้นะครับ เราก็มาเข้าสู่เรื่องของอิสราเอลอยู่เช่นเคย นะครับ เราก็เรื่องของ เงินดิจิตอลด้วยนะครับ ที่กำลังจะเข้ามานะครับ ก็เป็นเราจะเข้าสู่ในเทรนของ ซี บี ซี แล้ว นะครับ ก็คิดว่า ทั่วโลกเนี่ยน่าจะใช้กันอีกไม่นานนะครับ ภายในเจ็ดปีนี้แหละ นะครับ ส่วน ประเทศไหนที่ปรับตัวก่อน ก็จะได้รับผลดีต่อเศรษฐกิจตรงนี้ได้ก่อนนั่นเอง ฉะนั้นเรื่องของอิสราเอลนะครับ เราได้พูดไปหลายคลิป นะครับ จริงๆพูดมาคลิปนึงแหละ แต่ผมส่วนใหญ่ผมไปทำใน TikTok นะครับ ก็จะมามัดรวมในคลิปนี้เลยนะครับว่า สงครามของอิสราเอลจะเป็นตัวจุดชนวนที่ทำให้ตลาดคริปโตเกิดความฮึกเหิมคึกคัก และมีการพุ่งอย่างรวดเร็ว นะครับ อันนี้ผมจะพูดเป็น strategy ของ อ่าของ political geography ด้วย นะครับ เราเห็นแล้วว่าทางเนี้ยตอนเนี้ยจีนนะครับ เขาก็ตั้งหับของเขาที่ฮ่องกง รวมถึงอิสราเอลนะครับ เขาก็มีการ ดำเนินนะครับ เกี่ยวกับเงินสกุลดิจิตอล ซี บี ซี อ่ะมีการใช้ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด แล้ว นะครับ เราก็ใช้ ซี บี ซี เพื่อ จะเชื่อมระหว่าง ตัวของอิสราเอลเองกับฮ่องกงนะครับ เป็นเซเคล นะครับ เพื่อจะใช้เรื่องของการชำระหนี้ นะครับ นั้นอิสราเอลเป็นประเทศที่ล้ำหน้านะครับ ในเรื่องของ เงินดิจิตอลอย่างมากนะครับ แล้วผมเชื่อว่าเป็นส่วนหนึ่งด้วยที่ทำให้ ตลาดคริปโตได้เติบโตมาถึงขั้นนี้นะครับ เถียงไม่ได้เลยนะครับ บริษัทใหญ่ๆอย่าง Microsoft นะครับ แล้วก็ Meta เนี่ย นะ ถ้าเป็นคนเชื้อสายยิวก็จะรู้นะครับว่า เป็นตัวขับเคลื่อนของคริปโตด้วย เราไปศึกษาเหรียญดูได้เลยนะครับว่า เหรียญหลายเหรียญนะครับ ที่เป็นของฝั่งของอเมริกาแท้ๆ จะมีบริษัทพวกนี้อยู่ นะครับ back up อยู่เบื้องหลัง นะครับ และอีกหน่อยเนี่ย ผมเชื่อว่าสงครามเนี่ยจะเกิดขึ้นอย่างคุกรุ่นแน่ นะครับ ฉะนั้น ไพ่ของอิสราเอลเนี่ยคือต้องการ ยึดนะครับ เยรูซาเล็ม นะครับ ปาเลสไตน์อาจจะสิ้นชาติเลยก็ได้นะครับ คือไม่มีแผ่นดินให้ปาเลสไตน์อยู่ อาจจะถึงขั้นนั้น นะ แต่ถ้าเกิดดีที่สุด นะครับ คือแผ่นดินที่เหลืออยู่ตอนนี้ ก็เหลือแค่เยรูซาเล็มกับทางด้านตอนบนเท่านั้น นะครับ ที่เป็นพื้นที่ของปาเลสไตน์ เนื่องจาก สมัยของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย เขาก็ ให้ โอกาสนะครับอิสราเอลที่จะขยายดินแดนต่อไป แต่ตอนนี้จะต้องมาจบนะครับที่สมัยของโจไบเดนหรือประธานาธิบดีคนต่อไปถ้าเกิดเรื่องหรือสงครามมันยังไม่เสร็จนะครับนั่นก็คือว่า ประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ยจะต้องมาแบ่ง นะครับว่า ตรงไหนเป็นรัฐปาเลสไตน์ตรงไหนเป็นอิสราเอล นะครับฉะนั้นการรบครั้งนี้เป็นการรบนะครับ เป็นหมากตัวหนึ่งแหละของพวกของพวกอีลิทนะครับพยายามที่จะทำให้อิสราเอลเนี่ยขยาย เขตแดนนะครับเราก็สามารถที่จะยึดเยรูซาเล็มได้ ถ้าท่านดูนะครับตั้งแต่ประมาณต้นปีประมาณเดือนเมษา ตอนนั้นมีพิธีรามาดอน นะครับของอิสลามบน เยรูซาเล็ม พวกกลุ่มของอิสราเอลเนี่ยก็ใช้ตำรวจไปไล่ นะครับแล้วก็ไปประกอบพิธี นะครับ ที่เขาเรียกว่าพิธีปัสคาตรงนั้น นะครับก็จะทำให้เห็นนะครับว่า ตอนนี้ สถานการณ์ มันไม่ใช่เรื่องปกติละ นะครับมันจะกลายเป็นสถานการณ์ที่ดึง กลุ่มพันธมิตรต่างๆตอนนี้ซาอุเริ่มเคลื่อนนะครับซาอุเนี่ย ให้เครดิตปาเลสไตน์ นะครับแล้วรวมถึงจะมีสงครามเลบานอน นะครับจากประเทศเลบานอนแล้วก็เรื่องของซีเรีย นะครับและไม่รู้ว่าจะลามไปถึงอิหร่านหรือเปล่า ที่จะเข้ามาร่วมสงครามนี้ด้วยแต่ผมว่าเป็นไปได้ นะครับอิหร่านจะเข้ามาร่วมกับสงครามนี้ด้วย และสุดท้ายนะครับคือจะจบด้วยการ แบ่งดินแดนอย่างชัดเจน และประเทศต่างๆจะต้องเป็นพันธมิตรกับอิสราเอล นะครับเพื่อป้องกันการบุก โจมตีถ้าเกิดใครที่ผิดสัญญานะครับ ก็จะเกิด การหักสัญญาทิ้งและมีค่าชดใช้อย่างแน่นอน นะครับถ้าเกิดไม่มีฝั่งไหนไม่บุกฝั่งไหนก่อน อันเนี้ยจะเกิดขึ้นเพราะอิสราเอลเห็นไหมครับโดนบุกมาหลายครั้งตั้งแต่ห้าสิบปีแล้วปีเจ็ดสิบจนมาถึงปีนี้นะครับ ดังนั้นสงครามจะคุกรุ่นแน่นอน นะครับ แล้วก็สงครามก็ จะทำให้เกิดความเสียหายเยอะแยะมากมาย นะครับรวมถึงการฟื้นฟูประเทศอิสราเอลรวมถึงพระวิหารหลังที่สาม นะครับที่มาจากรูปแบบของโซโลมอน นั้น ถ้าสงครามจบมาแบบนี้ก็จะเป็นอย่างนั้น เห็นไหมครับบ้านเรือนเสียหายนะครับมีแต่ ระเบิดนะครับปรมาณู ยิงกัน นะครับ และผมเชื่อว่าอันนี้จะเป็นจุดเดือดของตลาดคริปโตเลย นะครับ เพราะว่าประเทศต่างๆเนี่ยก็ต้องฟื้นประเทศนะครับ อิสราเอลเนี่ย เขาก็ต้องขยายดินแดนออกไป ฉะนั้นเขาก็ต้องมีการขยายเศรษฐกิจ ผมว่าเม็ดเงินเนี่ย นะครับ เรื่องของคริปโตเนี่ยมันจะดึงเข้ามาในคริปโตมาก นะครับ ในเทคโนโลยีของบล็อกเชน เพราะมันเป็นการโอนธุรกรรมการพัฒนานะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องของ ไอ เอ็ม เอฟ ด้วย นะครับ ที่จะเข้ามายุ่งนะ ฉะนั้น ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ดีต่อตลาด นะครับ ก็มาจาก เกิดจากความเสียหายเนี่ยแหละ นะครับ ส่วนยูเครน ผมว่าไม่รอดนะครับ นาโต้ตอนนี้ ต้องเลือกแล้วล่ะนะครับ ที่จะช่วยอิสราเอลหรือว่ายูเครน แต่ผมว่าน่าจะเป็นอิสราเอลมากกว่า นะครับ ส่วนยูเครนก็ต้องโดนปล่อยทิ้งแหละ นะครับ ปล่อยให้รัสเซียเขายึดไป ดังนั้นการยึดครั้งนี้ บอกเลยนะครับว่ารัสเซียลากเลือดมาก นะครับ คนตายไปต้องเท่าไหร่ เสีย ทัพไปต้องเท่าไหร่ นะครับ รวมถึงเศรษฐกิจ รัสเซียนะจะไม่มีกำลังอีกนาน ต้องพึ่งจีนแน่ นะครับ แต่เขาก็พยายามอยู่แหละที่จะไม่ต้องพึ่งจีน แต่ผมว่ายังไงก็ต้องพึ่งนะครับ เพราะว่ารัสเซียเองก็ไม่ไหวเหมือนกัน ดังนั้นจุดนี้ก็จะเป็นจุดได้เปรียบของคริปโต นะครับ พอหลังจากการทำสงครามเสร็จ ประเทศก็ต้องรับการฟื้นฟู นะครับ โดยเฉพาะเงินเม็ดเงินเนี่ยมันจะไปลงที่อิสราเอลแน่ นะครับ ฉะนั้นศึกษาให้ดีนะครับว่าเหรียญไหนอ่ะ ที่มีผลประโยชน์ต่อประเทศอิสราเอล นะครับ เราอาจจะรวยเลยก็ได้ นะครับ จริงๆ ผมพูดจริงๆนะ นะครับ คือ คือเหรียญไหนนะครับ ที่ลงทุนแล้วก็บริษัทร่วมกับอิสราเอลนะครับ ก็ เราอาจจะแบบว่าได้รับผลตอบแทนที่มากนะในการลงทุนนั้น ผมก็กำลังศึกษาอยู่ตอนนี้มีเหรียญสองเหรียญนะครับ ให้คุณไปติดตามช่องที่สามเอา นะครับ ว่าทิศทางมันเป็นยังไง งั้นตอนนี้นะครับ ผมก็หวังนะ นะครับ มีหลายเหรียญเลย แล้วก็ฝั่งจีนด้วย นะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าอีก ประมาณไม่กี่ปีข้างหน้า เจ็ดหรือแปดปีนะครับ ก็อิสราเอลเนี่ยหรืออเมริกาเนี่ย อาจจะมีการรบพุ่งกับจีนนะครับ แถวแถวไต้หวัน กับเวียดนาม นะครับ แถวนั้น สงครามจะเกิดแน่นะครับ แล้วก็จะเป็นการมูลครั้งใหญ่ของตลาดคริปโต เก็บเงินไว้ให้ดี นะครับ เพราะว่าตลาดครั้งใหญ่เนี่ยก็จะทำให้ คุณได้เงินตรงนี้ไป นะครับ เพราะว่า ผมเชื่อว่าสงครามจะเกิด นะครับ จีนเขาก็พยายามเรียกเงินเข้าประเทศเข้าหมดทุกอย่าง นะครับเพื่อจะพร้อมที่จะทำกับสงครามถ้าเกิดหลีกเลี่ยงไม่ได้ ส่วนอเมริกานะครับ ก็เป็นลูกน้องอิสราเอลนั่นแหละ นะครับพูดง่ายๆประมาณนั้น นะถ้าสงครามนี้ จบนะครับคริปโต moon แน่นอนนะครับ Bitcoin ดีไม่ดี พุ่งขึ้นไป สองสาม แสนนะนะครับ อาจจะพุ่งขึ้นไปถึง ห้าหก แสนเลยก็ได้ นะครับ เราต้องดูด้วยกันนะครับว่าทิศทางจะเป็นยังไง เพราะว่า ตอนนี้บทบาทสำคัญเราก็เห็นแล้ว นะว่าอิสราเอลจะชนะแน่นะครับ รวมถึงพระวิหารการซ่อมแซม ภาวะสงครามก็จะกลับมาด้วยนะครับ ก็ต้องดูนะครับว่าทิศทาง นะ แต่ส่วนตัวผมผมคิดว่า ตามนั้นแหละนะครับ ดังนั้นทิศทางคือ ต้องดูนะครับว่าเหรียญไหน มี หรือบริษัทไหนนะครับ มีผลประโยชน์กับอิสราเอลบ้าง นะครับ ต้องดูตรงนี้ ส่วนตัวนะ ผมดูเทรนประมาณนี้นะครับ เราก็ ดูเทรนของฝั่งของประเทศจีนไว้ เหมือนกันนะครับ ก็จะพุ่งแรงเหมือนกัน นะ ข้อมูลโดยทั่วไปมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เราก็ฝากทุกท่านที่จะติดตามด้วยกัน ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เรามีกลุ่ม Mission New Moon VIP ฝากกระดาน โอ เค เอ็กซ์ ไว้ด้วยนะครับ อยากได้ดอกเปเป้ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ สามารถที่จะ สามารถที่จะ หาได้ใต้คลิปนี้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับวันนี้ผมหวังว่า พอร์ตการลงทุนของท่านนะครับ จะเติบโตไปด้วยกัน และสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี
อีกหนึ่งกระดานที่ผมแนะนำที่ให้ดอกสูงนะครับ อย่างเช่น PEPE อย่างกระดาน โอ เค เอ็กซ์ นะ ซึ่งอันเนี้ยดอกนะครับรายวันอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งดอกสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับเงื่อนไข แต่ระยะเวลาแต่ละตัวนะครับสำหรับกระดาน โอ เค เอ็กซ์ ก็ถือว่าเป็นกระดานไม่เลวเลยที่จะเข้ามาใช้บริการและกระจายความ